จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง
เราจะทำยังไงไม่ให้ masculine ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ อันนี้อาจารย์บอกเลยว่า เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถบังคับให้ masculine ไม่ทำในสิ่งที่ feminine ไม่ชอบไม่ได้ คืออาจารย์ถึงบอกว่าเปลี่ยนที่ตัว feminine ค่ะ เปลี่ยนที่ตัวเรา ก่อน เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ เราเปลี่ยนที่เราก่อน เพราะว่ามันคือกระจกสะท้อนเนี่ยค่ะ สมมุติว่า ฉันเกลียด เธอที่เธอไปมีอะไรกับคนของเธออย่างเงี้ย อาจารย์เป็นเหมือนกันค่ะ นี่คือความที่เราไม่ชอบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางสิ่งที่เราไม่ชอบออก สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เราคิดว่า มันมีตัวตนหรือว่าสิ่งที่เรา ตั้งกฎเอาไว้ว่าฉันไม่ชอบคนแบบเนี้ย เอาออกไป และเราเข้าใจว่า โอเค ในเมื่อเธอมีคนของเธอแล้ว ฉันก็ขอให้เธอมีความสุข แต่ฉันก็รักเธอนะ แค่นี้ค่ะ แค่เราใช้ความเข้าใจ คือใช้ความเข้าใจและความรักเป็นหลักค่ะ อาจารย์เคยเจอเหมือนกันบททดสอบเนี้ย10 ครั้งนะ กว่าจะผ่านคืออาจารย์เกลียดคนหักหลัง เพราะ ตัวเขาก็เป็นค่ะ ตัวเขาเกลียดคนหักหลัง ซึ่งมันสะท้อนทำให้อาจารย์เป็นเหมือนกัน เพราะว่าความรู้สึกว่ามันเหมือนสะท้อนกันไปกันมา เพราะ masculine ก็สะท้อนเหมือนกันในสิ่งที่ masculine เจ็บปวดเนี่ยค่ะ มันคือความเจ็บปวดของอาจารย์ที่เคยโดนหักหลังในการโดนนอกใจ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเขาไปโดนนอกใจอาจารย์ เกลียดโดยการเขาไปมีเพศสัมพันธ์กัน แล้วเขาก็ทำซ้ำๆๆๆบททดสอบนี้อาจารย์10 ครั้งกว่าจะผ่านอะปางตายเลยค่ะ เพราะว่าเขาโดนของด้วยค่ะ แล้วอาจารย์ก็โดนไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือความเกลียดความยึดมั่นถือมั่นที่เรายึดเอาไว้ในความกลัวนั้น พออาจารย์วางบอกช่างมัน อาจารย์บอกช่างแม่งมันก็ได้อะช่างแม่งเหอะ กูไม่ยุ่งแล้ว บอกอะ เธอจะไปรักกันไปมีอะไรกันอะเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน เพราะฉะนั้นฉันอนุญาตออกจากสิ่งที่ toxic แล้วไปมีความสุขดีกว่า อาจารย์คิดแบบนี้จริงๆค่ะ บอกคือปล่อยเลย เขาเรียกปล่อยวาง แล้วให้มาอยู่ที่ตัวเอง เพราะเวลาที่มีการสะท้อนกันเราไปยึดฝั่งตรงข้ามเป็นหลัก ลองสังเกตไหมคะ เวลาที่เราเจอบททดสอบต่างๆ เราไปโฟกัสเขามากกว่าตัวเราเองถูกไหม เพราะฉะนั้นพอเราไปโฟกัสเขา มันจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบณตอนนั้นอยู่ ปรากฏออกมามันคืออีโก้อัตตา การเราที่ยึดเอาไว้อยู่ อาจารย์เลยบอกว่าสมมติถ้าเราแทนที่เราจะโฟกัสตัวเรา ทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นคนแบบ พัฒนาตัวเอง หาสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ หรือว่าอยู่ในสิ่งที่มันแบบ ไม่ toxic อะค่ะ อยู่ที่ความถี่สูง ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข แล้วก็เข้าภารกิจช่วยเหลือผู้คน มันมีความสุขมากแล้วมัน surrender แต่พอคุณไปโฟกัส masculine เนี่ย แล้วคุณก็มีความ กลัวออกมาว่า เฮ้ย เขาจะไปมีคนอื่นวะ เฮ้ย เขาจะไม่มีอะไรกันหรือเปล่าวะ ทั้งที่สมมุตินะคะ เราเจอเขาที่หลังหรือเจอก่อนแล้วเรารู้ว่าเขามีคนของเขา ซึ่งการมีเพศสัมพันธ์ของเขาเป็นเรื่องปกติ แต่คุณกลับไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเรา มันเลยทำให้ feminine เจ็บนะคะ พอเจ็บคุณก็หนี คุณก็เกลียดเขา คุณก็ไม่ชอบใจเขา แล้วคุณก็ร้องไห้ แล้วคุณก็ อย่างเงี้ย มีความไม่ชอบใจ มันทำให้ masculine ยิ่ง กลับไปว่าไปรักคนคนนั้นมากกว่าแล้วมีความรู้สึกว่ารังเกียจ feminine อะ เข้าใจไหมคะว่ามันเป็นสถานการณ์ของทางโลกที่เราไปยึดณตรงนั้นมากเกินไปแต่พอ feminine ออกมาจากจุดนั้นแล้วปล่อยวางและเข้าใจในกระบวนการที่เขาโอเคเขารักกันไม่เป็นไร ถึงเธอจะมีอะไรกันฉันก็รักเพราะ เรารักกันอยู่แล้วแต่ฉันก็ไปโฟกัสตัวฉันแล้วนะเพราะฉันรักตัวฉันเหมือนกันเพราะถ้าเธอยังอยู่ในจุดที่เธอยังออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจแล้วเราคิดว่า ถ้ามันเป็นจุดที่ทำให้เราทุกข์ฉันออกมาแล้วนะแต่ฉันยังรักเธออยู่นะให้กำลังใจเธอนะแต่ฉันก็ขอไปในใช้ชีวิตของฉันและมีความสุขซึ่งเจตจำนงของเราเราเลือกได้ feminine เลือกได้ masculine เลือกได้ค่ะเพราะฉะนั้นอย่ายึดติด พอเรายึดติดในคำ ต่างๆไม่ว่าเป็นของเราของเขาฉันรักเธอเธอต้องรักฉันมันเป็นการรักแบบมีเงื่อนไขนะคะแต่ถ้าคุณรักแบบไร้เงื่อนไขได้ไม่เป็นไรค่ะ คุณมีคนของคุณแล้วแต่ฉันก็รักเธอนะแล้วฉันก็จะรักคนของฉันเหมือนกันคือคนเรามันรักกันได้หมดอะค่ะไม่จำเป็นต้องรักกันและกันแค่นี้แต่เรารักได้หมดเพราะฉะนั้นรักคือรักอย่าไป ยึดในนามหรือว่ารูปธรรมที่เราไปยึดถือเอาไว้อะวางมันไปค่ะถ้าเราปล่อยมันช่างแม่งมัน ถ้าเขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปฉันก็มีความสุขของฉันแค่นั้นจบพอเรายึดด้วยความรักทุกอย่างมันจะผ่านกระบวนการได้ไวแต่ถ้าคุณยึดด้วยคำต่างๆนานาสรรพนามที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ย คุณก็จะทุกข์ตามที่คุณตั้งนั่นแหละความเขาเรียกอะไรรักแบบมีเงื่อนไขแต่ถ้าคุณรักแค่รักก็แค่รักแค่นั้นต่อให้เขาจะเป็นยังไงฉันก็รักมันจะผ่านได้ไวขึ้นค่ะอาจารย์ก็เลยโหกว่าจะผ่านได้ปางตายนะ10 รอบที่แบบ นางโดนของด้วยแล้วอาจารย์ก็โดนไปด้วยไงคะแล้วก็เขาไม่มีเพศสัมพันธ์กันซึ่งอาจารย์เกลียดคนหักหลังแบบเนี้ยโคตรเกลียดอะปัจจุบันก็เลยแบบ โอเคเข้าใจในกระบวนการเข้าใจในสิ่งที่เขาเจอแล้วตอนนี้เขาก็ต้องใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำร้ายอาจารย์อยู่แต่อาจารย์กำลังแบบใช้บุญอยู่อะเพราะว่าเราทำ ช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะมันเลยกลับกันเพราะมันเป็นช่วงที่เขาต้องเจอบททดสอบของเขาเนี่ยก็เลยเข้าใจค่ะพอเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราผ่านบททดสอบได้ไวขึ้นอาจารย์เลยฝากว่า เราต้องโฟกัสที่ตัวเองค่ะอย่าไปโฟกัสอีกฝั่งพอเราโฟกัสอีกฝั่งเราจะดิ่งค่ะเราจะทุกข์เราจะแบบ โอ้ยไม่เป็นอันนั้นทำมาหากินแล้วก็ร้องไห้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้อีกฝ่ายเขายิ่งหนีเราแต่พอเรามาโฟกัสเราตัวเขาก็จะมาโฟกัสตัวเราด้วย เพราะมันเป็นกระจกไงคะพอเรามาโฟกัสตัวเองรักตัวเองเขาก็จะยิ่งรักเราและยิ่งมาหาเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ